โอ้โหไกลมากโอ้โห ปั๊บอยู่ไหนอะ เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ เอาสรุปให้ไปไหม ไปรับเพื่อนกันไปรับเพื่อนกัน
มึงมีรถแล้วใช่ไหม
มึงมีคนมารับกูอ่ะเบอร์3อ่ะ มึงอยู่ไหน
เออโอเคกูขับมาแล้วบอกเขา
มึงออก
กูขับมาแล้วมีรถมาด้วยมีรถมา เห็นยังเอาปะ
ไหนแล้ว
เอาปะ
มึงอีกคันนึง
ตายแล้วไม่ต้องนะ ข้างหลัง
โอเค เออใจเย็นอุ๊ย ทำไมมันแหลกอะ
อยู่ตรงต้นไม้นะ
ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียว ไม่ทันกูอะไม่ทัน เทเติมเลือดก่อนเลยเธอ เฮ้ยมีคนข้างหน้ามีตัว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 
กี่ตัว
ตัวหนึ่งเห็นไหมเธออยู่หลังกำแพงน่ะ
รอจะบอก เห็นแล้ว
เอาเลยเอาเลยเห็นยัง เรา
อ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
บอกว่า ไปเลย
เจนรีบมาเด้อข้ามน้ำเด้อ
โอเค เรียบร้อยแล้วเรารีบเก็บรีบไปลูก
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนไปแล้ว
เรารีบเก็บรีบไปก่อน เฮ้ยตัวนี้ ไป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 เรามีเชื้อเพลิงแล้วเธอเปลี่ยนรถไหม รถเราอยู่ไหนนะ
ด้านหลังเนี่ย
เดี๋ยวเราเอารถอีกคันนึงดีกว่า ไปด้วย
แล้ว คือเบอร์หนึ่ง
เธอ
เบอร์หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่เธออยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนนะ
ด้านหลังยิงอยู่มีคน
เราต้องไปก่อนเราอยู่ไกลจากวงกลมนะ
ขวามือ จะน็อกจะน็อก ตาม บนบ้านอ่ะสอง
บ้านนั้นเหรอ มันลงมาแล้วมั้ง
ที่เหลือเบอร์สองยิงไปน็อก
มาหาเพื่อนหรือเปล่า
ยิงน็อกไปหนึ่งแล้วเมื่อกี้
เธอ
อัพยาแป๊บอัพยาแป๊บจะตาย ไปไปไป
ใช่เธอขับเลยนะ สีส้มนะ
ก็ได้แบบนิดหน่อย
เธอเนี่ย เธอเราจะตุยเย่แล้วอะเธอ
มึงไกลมากเลยไง
ยาดิ ยาก่อนเลยไปเนี่ย
มึงเข้าวงก่อน
ยาก่อนเลยไม่แล้วไม่แล้ว ดูแล้ว
อีกนิดเดียวไม่
ตายไหม
ระดับนี้แหละ เคยไหม
คนรออยู่สะพานนะ
เดี๋ยวเฮียอะไรกูหาดิ
คนรออยู่สะพานนะ
เธอเราเข้าวงก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจมัน
อ๋อยิง
เธอมันนักสู้
ตาม
เธอเอ้ยบนหลังคา
ไปเฮียอีกไกลเลยเด้อรีบเข้ามาเลยนะ
I know I know
ลุยเลยลุยเลย
ขอจัดการแป๊บนึงนะ บนหลังคานะ บน rooftop นะโป้งป้าง เรียบร้อย
ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย มีอีกเหรอ
Awesome.
Oh God โอเค
ตายแล้ว
เก่งมาก ลงแล้ว ลงก่อน ลงก่อน เธอเราเข้าวงก่อนดีกว่า ไป Number 4 where are you เฮ้ย เบอร์4อยู่กับมึงปะ
เขาอยู่แถบๆกูละมั้ง
เดี๋ยวเติมน้ำมันรอนะ
ยังวิ่งอยู่เลย
เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ
Help!
อุ๊ย เธอ
ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
เราเดาว่า อุ๊ย อุ๊ย
มึงอยู่บนรถเหรอ
กูเปล่า แต่มันอยู่ไหนวะ กูหาตัวมันไม่เจอ
กูต้องไปช่วยมึงปะ กูต้องไปช่วยมึงปะ
มึงมัน เสียงคือมันอยู่ข้างหน้า แต่ตัวมันอยู่ไหนวะ
ตามมานี่ตามมานี่เลยตามมานี่
เธอโดนยิงอยู่อะ เราเห็นนะ อาเฮือก อาเฮือก
ผมอยู่ตามมาหาผมเลยตามมากันมากันมา
เธอเห็นเราอยู่ไหนอะ
เจอมาแล้วมันอยู่ตรงนี้
เราไม่ไหวแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อยู่ มันอยู่ไหน มันอยู่เขาอยู่แล้ว
ใช่ไหม มันมี sniper ใช่ไหม
Help!
อุ้ย
เรียบร้อยเธอ
มันอยู่หลังหินน่ะ
เฮีย
เออ มึงอยู่ห่างกูปั๊บไม่ทันหรอก
อยู่ตรงไหน
โอ้ย เข้ามาหาผมหน่อยได้ไหม
ทันไหม
เบอร์สองเบอร์สองเอาไปช่วยหน่อย
กำลัง
มันอยู่หลังหินน่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมัน มาเลยมาเลย
นี่ มันอยู่หลังตรงข้ามนะเว้ย
มามา
มีระเบิดควันปะวะ
Awesome.
เดี๋ยวเราจะตายหมู่กัน
กูแบกไว้ก่อน เอาวาง แล้วก็บวกอุ้ยเหี้ยวงมา
Awesome.
ลงมาปั๊บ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 
Thanks.
เธอรีบเติมเลือดเลย
เร็วเติมเลือดทันเหรอ
ยากกว่านะยากกว่าตามตามตามไปรอที่รถเลยเดี๋ยววิ่งตามไปไปรอที่รถเลยสตาร์ทรถ
Awesome.
ได้เลยจ้าได้เลยจ้า
เครื่องรอเลย
สตาร์ทรถเครื่อง
สตาร์ทรถเครื่องนะ
<laughs>
ไป
แล้วทำไมเธอไม่ฟัง
เอาเกียร์หนึ่งเลย เอาเกียร์หมาเลย
Awesome.
แล้วเรา
เบอร์สี่ เบอร์สี่
เดี๋ยว
โอ๊ยเฮ้ย
ขึ้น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 
วิ่ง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 
Awesome.
ขึ้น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 
มึง
เธอไม่ต้องห่วงเรา
Thanks.
ไม่ต้องห่วงเรา
ต้องห่วงมึง วงกลมอยู่ไกลมาก
ไม่ก็เนี่ยวงอยู่ข้างหน้า
มาดิมาดิ
เธอขับไปเลย
เฮ้ย มึงข้างหน้า
Help!
ไม่ต้องห่วงฉัน
เธอเห็นมันปะ เธอไม่ต้องห่วงฉัน
เธอไม่ต้องห่วงฉัน
ไปยิงมันก่อน
โอเคแคน
เธอไม่ต้องเธอไม่ต้องเธอจะเอาชีวิตรอด
มึงจะออกไปทำไม
กูให้มันฆ่ากู
อ้าว
โอ้มันอยู่ตรงนั้นนี่ว่า
Awesome.
ทำไมเธอเป็น
Thanks.
เราตายหมู่เลย
แบบนี้
ยิงกูซะ
Let's fight together.
ยิงกูซะ
<chuckles>
เดี๋ยวเบอร์สี่เราต้องสู้นะ
Number four you fighting นะ <laughs>
Claro, cómo no, mi pana.
โอเคนะ
โอเคนะ
เธอต้องการกำลังใจไหม
Claro, cómo no, mi pana.
ถ้าเธอไม่ต้องการเราไปแล้วนะ
ต้องพูด ต้องพูดภาษาอังกฤษไหมเธอต้องการกำลังใจไหม
อืมกูว่าภาษาไทยเขาแย่
<laughs>
มึงว่าได้ปะ
กูว่าได้นะ <chuckles> อุ๊ยเก่งมากเลย
กูว่าได้ไหม
นี่ทำงานอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เก่งมากอะเบอร์สี่
นี่ทำงานอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ทำจ้ะ
ฮะ
เขาถามว่าทำงานอยู่ไหม
เขาเรียนหนังสือ
อ๋อเปล่า
เรียนหนังสืออยู่เลย
ตอนนี้หยุดแต่พรุ่งนี้ทำงาน
เอ้าทำงานแล้วเหรอ นี่ก็เลยนะ
โอ้ยแก่แล้วค่ะนู่นไงเธอสองตัวนะปะทูอ่ะเธอเห็นไหมไม่คิดเลย
เจอแล้วเหรอ อ๋อ
เธอหลบก่อนเร็ว
Number four เว้ย
ไม่มันมีสองตัวก็ number two ไง
อ๋อ <giggles>
โอ้ยเธอแลนเธอแลนอันเธอแลนด้วยเธอระวัง
โอ๊ยโอ้โฮ
เธอสุดยอดอยู่แล้วอ่ะเธอเป็น
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
number one
เธอมันนักสู้
เราใจเลย
เธอระวังนะ
ต้นไม้มาก
ลั่น
เธอเติม
กระโดด
ลั่นๆ
เลือดหน่อยไหม
กระโดดมอบมอบกระโดด
กดดันที่ผ่านเลยเธอ
เธอมันนัก <giggles>
เธอเป็นนักสู้
เธอมันนักจู๊กมากดูอุ๊ยมีรถ
เธอเห็นรถปะ
ว่ารถ
เธอ
ขวามือ
โอ้โฮยิงไม่เลี้ยง
โอ้ยเธอเลือดเธอ slow ลงมาเยอะแล้วว่ะ
<chuckles> เธอ
สุดยอดมากเลยเธอ กูว่าเขากดดันตรงเราเนี่ย โอเคเธอที่หนึ่งอยู่ไม่เกินเอื้อม
โอ้โฮ
โอ้โห
ตายแล้วโอ้โฮ
อืมค่าต่อเนื่องที่กี่ตัว
Awesome.
จริงเตอร์โคตรโหด
Thanks.
อืมพูดพูดเธอเติม
ฝีมือว่ะ
อุ๊ยๆๆๆๆตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เลือดก่อนไหมเธอก่อนเธอจะแลนน่ะ
เดี๋ยว
อื้อฮือ
เนาะ
ตรงนี้ อืม
เธอมันเก่งที่สุด
เออ เธอมัน number one นะ
จำได้ว่านะเราให้ไก่เธอ1ตัว กูโดด
เอาประชากรหนาแน่นเลยมัน double มันไอ้นี่อยู่แล้ว
เอองั้นกูลงตรงนี้เลย
ตรงนี้ไหมประชากรหนาแน่น
หน้าเล่นเหี้ยอะไรตรงนั้น
เออเมื่อโพธิสุหรือเอา
อะไรก็ได้ลองดูอะ
โพธิสุมึงเอาชีวิตรอดปะล่ะ
กูว่าไม่ถึงแน่เลยวะ กูว่าน่าจะอยู่ตรงเนี้ย ลงเลยนะโบ๊ะกูไม่ทัน
อย่าเพิ่งโอ้โหไอ้เหี้ยตั้งเยอะตั้งไกลมันก็นี่ได้
กูน่าจะปล่อยให้มึงโดดนะเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าเธอไม่ปล่อยไง number one
I'm so sorry นะ
อืมอย่าทำอีก
เออ มึงอยู่กับกูเหรอ มึงทิ้งกูอีดอก
เบอร์สี่เคียงข้างมึง
แล้วทำมาเป็นพูด
กูไม่ได้ทิ้งมึง
มึงทิ้งกูอย่าทำเป็นพูด
ก็มึง mark มาตรงนี้แล้วมึงจะไปตรงไหนล่ะอีเวน
ก็กูลงตรงนี้มึงไม่ได้ติดตามกู
กูก็ติดตามมึงอยู่
ไม่ต้องเป็นพูด คนที่ติดตามกูคือเบอร์ number 4มึงอี number 2มึงไม่สนใจ
เออเป็นอะไรก่อน
อือฮึ
กลัวว่าจะปักหมุดไปไม่ถูกไอ้มันก็ถามว่าแล้วเกินถึงหรือยัง
อืม
กูก็เลยบอกว่ายังไม่ไปเอ้าโทรมาแต่เช้าคิดว่าไปแล้ว
ถึง
คิดว่าถึงแล้ว
ไม่ตอนที่กูกำลังไปอะคือกูอะกำลังจะไปทำบุญ
อืม
<chuckles> แล้วพี่เขานอนอยู่แล้วกูได้ยินเสียงพี่เขา
หาแล้ว เร็วเร็ว เร็วเลยนะ
<chuckles>
อืม
กูอะได้ยินเสียงพี่เขาในห้องกูว่าเออว่ะวันนี้กูต้องไปกับเขาแล้วกูลืมขอมึงตั้งแต่เมื่อวานกูก็เลยตัดสินใจโทร
อืมตัวเองพลาดไง
กลัวมึงตื่นกลัวมึงไม่ตื่นด้วยกูก็เลยรีบก่อนเดี๋ยวกูลืม
ไม่ตื่นเมื่อคืนนอนดึกเพราะว่ามัวแต่หาว่าจะไปที่ไหนดีจะไปไหนดี
ไปไหนอ๋อในวันหยุดอะนะ
สรุปไอ้เหี้ยมึงไปแมคโครค่ะ
ก็ดีไม่ไกล
ไปแมคโครไปได้แก้วมา เออไปแมคโครนี่ไปแมคโครกี่แก้วนู่น ตามรีวิวอะมึง ไม่มีเหี้ยอะไรเลยในแมคโคร
<chuckles> แมคโครอะไรวะตามรีวิว
ก็ที่เขาแบบไปซื้อของตามรีวิวในแมคโครไง
อ๋อ
เป็นไงการตลาดปะเป็นทาสโคตรโทษ
ทาสการตลาด แล้วโทษแต่กูอะทาสการตลาด
กูไม่ได้ซื้อแบบมึงเยอะแยะกูซื้อของกินไปตามหาปลาแซลมอน
กูซื้อเยอะ กูซื้อเยอะตรงไหนไหนพูด
ไม่รู้วันนี้หมดไป1,400ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เป็นไงการตลาดปะ
<chuckles> ยิ่งกว่ากูอีกอีเวน เบอร์สี่แย่งกูของกูหมด
เหี้ยอะไรได้เหี้ยอะไร แก้ว
แก้วอะไรวะ
แก้วเยติเป็นไง
<coughs> โอ้ย sorry
มีแมวเหรอ
มึงเอาเสียงแมวมาจากไหน กูนอนอยู่คนเดียว
ก็มึงเห็นมึงอาย
ไอแค่ไอ
กูเห็นมึงอาย
ไอเฉย
มึงโดนยิงเหรอ
ๆเบอร์สี่กูเจอตีนแล้ว เขาเจอตีนเก่งมากเลย ตัดมาที่กูกูยัง
ให้กูไปรับไหม
สนุกกับการวิ่งเก็บของอยู่เลย มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่ในที่ที่มึงวงไว้ตอนแรกอะ เพียงลำพัง
มาสิมีรถไหมแถวนี้ตีนเยอะดีนะน่าจะเหมาะกับมึงแล้วมึงถามส้นตีนอะไร
ไม่มี ไม่กูยังหา กูคิดว่ามึงไม่อยากมากูก็ถามเป็นมารยาท
อีดอก อีมารยาททราม
ไม่มีสโคปเลยว่ะ
เหมือนกัน เฮ้ย แม่นมากเป็นปืนที่สงบนิ่งมาก
ใครอะ
พูดกับตัวเอง
มึงได้ปืนอะไรที่สงบนิ่งอีเหี้ย
กูไม่รู้อะแล้วเปิดโอ้โหเบอร์สี่เก็บเยอะมาก
ฉ่ำเลยเหรอ
เบอร์สี่ฉ่ำฉ่ำมากแล้วเขาก็เก็บของฉ่ำมาก <chuckles> ไม่เหลืออะไรให้กูเลย
ไม่เหมาะหรือเปล่ามึงไม่เหมาะกับผม
มึงอยู่นอกวงกลมเหรอ
ใช่เดี๋ยวกูเจอรถแล้ว
มึงไม่น่าจะใช้คำว่าให้กูมึงมารับกูนะมึงต้องใช้คำว่าให้กูไปรับมึงไหม <chuckles>
เอาเหรอ
โอ้ยสัส
กูเจอรถแล้วเดี๋ยวกูซื้อของแล้วกูก็ไปหามึงเลย
มึงอยู่ เนี่ยอีตัวข้างล่างเนี่ยกูหาอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหน
Marked a location.
ไอ้สี่เขาแจ้งอะไรมึงหรือเปล่า
เขาไม่แกล้งอะไรกู โอเค
มีรถมารับกูปะ รถกูติดต้นไม้อ่ะ
ไม่มีรถ
กูขี่ม้าเหินมากูติดต้นไม้อ่ะ
<laughs> ไม่มี ตอนนี้ก็ไม่มีรถเลย
กูลงจากรถอีเหี้ยเลือดหายไปเลยตึงนึงขี่รถมาติดต้นไม้
ไหนวะมีรถไหมวะ ไปดูฝั่งนู้นกันนะเข้ามากันนะ
อืม
เฮ้ย
รถกูคาต้นไม้อยู่เลยอีเหี้ย
เจอ
เพื่อนเดี๋ยวก็ตายหรอก
ดีนะจิกเขาผ้าพันแผลมาเยอะ
Marked a location. Awesome.
อืมผม
ที่มาก็มี
มึงหลุดออกจากนอกวงกลมหรือยัง
เข้ามาแล้วอยู่ธุรกันดาร ปีน
ธุรกันดารใช่นี่คือที่ที่กูอยู่นี่แหละ
ขอโทษ
เสียงมันอยู่ข้างหลังกูอะ
Marked a location.
นี่กูเจอแล้ว
กูขึ้นที่สูงแล้วเพื่อส่อง อยู่ตรงไหน
ลองรีบเข้าวงกลมไหมเนี่ย
เรา
ต้องรีบ
เข้าไหม
Marked a location.
มึงจะหนีไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปเถอะกูว่าจน
อ่ะกูกำลังไปหา ใครยิงวะ เบอร์สี่เหรอ
ไม่ใช่กูแน่นอน กูซอยเข้าวงแล้วจนไม่สนหน้าใครทั้งนั้น
กูกำลังซอยเหมือนกัน โอ้ยเชี่ยอยู่ไหนอะ
มันโดนยิงเหรอ
เออกูโดนยิง
ตรงไหนอะบอกเลขกูได้ไหม
เรียบร้อยแล้ว
วิ่งมาเลย
ถ้าโคมมันก็ยังดีนะ แต่ผมไม่ เก็บผ้าพันแผลอุปกรณ์ที่ต้องพกไว้ มึงผ้าพันแผลมันดีมากเลยนะเว้ย
มึงต้องการอะไรจากกู
แค่บอกเฉยๆให้พกไว้
I got supplies. I got supplies.
มีไหมสโคปสักนิดสักหน่อยก็ยังดี ไม่มี มีแต่ยา พกจะเป็นโรคไตละกูอุ๊ย บ้าบอผมได้สโคป3ครับ
I got supplies.
ผม ผมไม่เคยครับ
เยดโด้แล้วปืนนิ่งด้วยผมจะบ้าตาย
คุณใช้ปืนอะไรครับคุณ
ผมไม่รู้ครับ มันต้องเรียกว่าปืนอะไร
โอเค ขอดู
Supplies.
อ้าว
เฉยๆสิครับเดี๋ยวกูปาระเบิดเลย
อ้าวไหนดู
มาตรงนี้แล้วครับ
ดูผมคุณรู้แล้วนะครับ
กูเห็นแล้ว ขึ้นรถดีกว่าครับ
ครับ ครับได้ครับ ผมกำลังไปครับ อย่าชนกู ไปๆมึงชอบทิ้งเพื่อน อืม เฮ้ยแต่เพื่อนมีเพื่อนแล้ว อา ไป ตรงนี้กูว่าตีนน่าจะเยอะนะ
เลยว่าจน
นั่นน่ะดิ
เอาไอ้เหี้ยไม่ได้ยิงเลย ไม่ได้เท่เลย
บ้าบอเก็บของก่อน
เจ๋ย
Marked a location.
อื้อฮือ
เรียบร้อยแล้วมั้ง มึงเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงมีม้ามาตรงรถเรา
ตรงรถเหรอ เมื่อกี้ช่วยเบอร์อะไรวะ
อะไรวะ
ช่วยเบอร์3ได้ยัง
ผู้สาวอยู่ไหนอะ
ทุบยัง
เฮ้ย ยังอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกูขี่ม้าไปเดี๋ยวกูขี่ม้าไปช่วยเพื่อนก่อน
ไหนวะเบอร์3
เพื่อนเพื่อน
Marked a location.
กูเจอนายแล้วนายอยู่เฉยๆเลย
ไอ้เหี้ย
เจอมีระเบิดควันไหม ระเบิดควันในค่ะ โน่นตรงหน้าโน่น ของเหี้ยเอ้ยขึ้นมาเจิน
ไป
เพื่อนขึ้นรถ
กูไม่ได้เปิดไมค์เนี่ยเขาจะได้ยินมึงไหมไหนวะ อ้าวเพื่อนมันยิงตายแล้ว ตายแล้ว
ลงลงลง เข้าบ้านเดินเข้าบ้าน
เฮ้ยทำไมค้าง
ข้างหลังเหรอ
เหี้ยข้างหลัง
มึงออกจากตรงนั้นก่อน
ออกไม่ได้กู กำลังพันแผลอยู่
ข้างหลังตรงไหนวะ
ตรงประตูทางเข้าบ้านเลย
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนกูยังไม่เห็นมันเลย
หน้าประตูหน้าประตู
เจอแล้วเจอแล้ว
แต่กันยัง เหมือนมีอีกวะอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ในบ้าน เรียบร้อยเพื่อนเก็บหมดแล้ว
เจ๋งเป้ง
สุดยอด เราอยู่ในวงแล้วนะ
ใช่เลยอยู่ในวงแล้ว
กูเจอแล้ว เรียบร้อย
มีเหรอ
ตายอย่างเครียด เหลือเยอะอยู่นะมึง
วงกลมมันเข้ามาแล้วปะไปเข้ามา มึงเข้าข้างใน
มาก็ไปไหนวะ ไปเลยเธอ ไปยิงหน้าสัตว์
เหลืออีกสี่ ไหนวะ
หลังหินเหรอเธอฮอตเจอแล้วอยู่ในบ้านจ้ะเธอ สองตัวเธอชั้นหนึ่งตัวหนึ่งชั้นสองตัวหนึ่ง วางตัวจ้า
เก่งมาก
เบอร์สามมาขวาฟังนะ
มึงเขาไม่ได้ยินเรากูเปิดแค่ไอ้นี่ไงเอาใหม่เปิดแล้วนะ
หลัง ชนะโอ้โหเยี่ยม
โอ้โห
number one
Victory belongs to us.
พอแล้วนะนิชาแค่นี้ก็พอ
โอเคบ๊ายบาย
โอเค
Victory belongs to us.